สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่บางปะอิน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานั่งรอรถเมล์กลับนะคะกลับร้อยเอ็ด
ไปไปนั่งค่ะรถ
<laughs> ป้ายรถเมล์
ฟ้าอะไร เพียง เงียบกล่องนี้ก่อน
อืม
เต็มหัวเลยที่แบบ
เอาคือเดี๋ยวมานั่งอยู่ป้ายรถเมล์ นะ หลังจากไปส่งหมอเอิญนะครับ อยู่สาธุประดิษฐ์นะครับแถวนนท์แหละครับ เรียบร้อย เราออกมา ออกมาจากกรุงเทพแล้วนะครับ อ่า
นั่งรอรถเมล์นะคะ นั่งทารถ
เป็นสุตาหักแท้มึง เป็นสุตาหักแท้
เอาร้อยเอ็ดไม่ใส่ เอาห้องกลับได้ป่ะเนี่ย
เอออยู่บางปะอินแล้ว
เล็กน้อยนั่นแหละมานั่งหารถ
เอาแม่ที่ไปใส่
บางปะอินเดี๋ยวบางน้อยแล้วลูก
กลับบ้านใส่
รถหลายหลาย
กลับบ้านใส่สารคามละเอียด
ร้อยเอ็ด
หาแนวกินนะครับ เที่ยงขณะนี้เที่ยง
อ๋อเขาจะนั่งแปดหอกหมอ
อืม หิวข้าว หิวข้าวสิได้กินข้าวหรือสิได้กินก๋วยเตี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะครับ
เขากรุงเทพเนี่ยมันหาอย่างเนาะ
มันบ่มีหยังดอกลูกมัน มันจอดรถยาก <laughs> มันบ่มีหม้องแทบสิบ่มีหม้องจอดรถคือแถวบ้านเราเด้
สีแดงนี่จอดไม่ได้เลยมั้ย
แม่นขาวแดงเนี่ย นี่นี่เนี่ย อันนี้ก็พิษนี่ ขาวแดงเนี่ย แต่ว่ากะอารมณ์อร่วยกันได้ ตามหน้าร้านอาหารหน้าร้านตรงนี้ก็พอได้ แต่เวลาเร่งด่วนน่ะบ่ได้ อันนี้ต้มเลือดหมู
คุณเลี้ยง อ๋อ
พาแม่ แม่มากินก๋วยเตี๋ยวนู่นนู่นก๋วยเตี๋ยว นั่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวหมู กินหยังแม่กินหยัง เนี่ย เสีย
ไม่มี อ่าไกล
นั่นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นั่นอะไร เตี๋ยวหยัง
มีไหมนะ อันนี้ยังมีบ่ มีมีเหลืองมีขาว ไม่เอาอย่าง
ก็มีขาว มีขาวถ้วยหนึ่งพอ
เอาเอามีขาว
อ่า
เจ้าเอาอย่าง
งั้นก็ร้าน
มันมีขาวกัน
เอาเอา
ร้านแค่คน
มีขาวสอง
ค่ะเอาแล้ว
อ่า
แล้วแล้วแล้ววาเรียงกับแม่ยำไหม
น้ำน้ำเด้อ น้ำบริการเอง
อันนะคะ โอเค
รถหลายหลายครับ เสร็จภารกิจแล้วถ่าย ซุปเปอร์ฮันเลดนะครับ พ่อแม่แม่รอชมเด้อครับผม น่าจะ ประมาณ น่าจะภายในเดือนนี้แหละครับ หึนั่งนี่วะครับ นะ อันนี้ก็โต๊ะเขานั่งพี่นั่งโต๊ะพี่ โอ้ยแม่กับลูก เอ่อในในคลิปที่ไปช่องพ่อแม่ไทยเมื่อคืนนะครับผมผมลงไปมีพ่อแม่เขามาคอมเมนต์ถามนะครับว่า ออกอากาศวันไหนออก on air วันไหนนะครับพ่อเติงออก on air วันไหนสินะครับ
เอาคนนาง
อืมเพิ่นนั่งกันนะลูกเพิ่นนั่ง เลยผมก็เลยไปตอบว่า ภายในเดือนนี้แหละครับผมพ่อแม่อดใจรอเด้อครับ ได้ชมลูกสาวแน่นอนครับ
ภายในเร็วๆนี้ดีกว่า
เออเอาเร็วๆนี้เนาะอืม
เร็วๆนี้
พ่อแม่ได้ชมลูกสาวแท้มีเสื้อร์ไผ่พร้อม
ไปเจอไปด้วยแต่ว่าแม่บอกไม่ได้
บอกเลยคนน้อยสวยมากนะครับ
บอกไม่ได้ บอก
คนน้อยคนน้อยสวยมาก
ไม่เขา
<laughs> หิวข้าว มันก็เที่ยงกว่าแล้วเนาะลูกมันก็หิวตัว
อัน เมื่อคืนไปหาซื้อเสื้อผ้าเพราะว่า อีพ่อบอกเอาชุดมาสองสามชุดก็พอ เอามาสามชุดอีหลีแล้วก็บ่มีอย่างใส่เลยเบิด
ตามสุดดี จนจะ พี่พ่อกันใส่เสื้อตัวเก่า
แค่ใส่เสื้อตัวเก่า อันนี้คือพอดีพ่อไปเร่งเพิ่นไป
โอ้ยอย่าไปกดดันเพิ่นลูก <laughs> เพิ่นสิใส่ผิดเด้เพิ่นสิใส่นั่นใส่นี่ให้ผิดเด้ ไปแล้วคนน้อยหิวข้าวนะครับ ไปเร่งพ่อค้าแล้ว แม่ไปซื้อเอาเด้อแม่ เพิ่นเฮ็ดให้แล้วไปซื้อเอา ระยะทางกลับนะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าก็รถก็หลายหลายมื้อนี้คุณน่ะสังเกตรถหลายหลายครับ มุ่งหน้าบางปะอินนะครับ เพิ่งลงทาง โทเวลงมาเมื่อกี้นะครับ ลงมาฮอดก็หิวข้าวพอดี แวะเติมน้ำมันนำ เครื่องดื่มแก้ง่วงไปนำนะครับ หาคนหน่อยครับไปหาคนหน่อย
บอกว่าแม่มากินให้เด้
หัน
ฮะ
พ่อหันไป
เนี่ยอย่าใส่หลายเลยครับบอกพริกเผ็ดเผ็ด น้อยอย่าใส่หลายบอกพริกเผ็ดเด้อลูก
เอา
นี่เห็นว่าเพิ่นบอกนี่ พริกเผ็ดมาก
ก็ต้องใส่หลาย
มันเป็นตาแซ่บเนี่ย นี่ลูกมะระหยิบใส่ลูกมา
โอเคมากิน
ฮะ
พูดให้แม่น้ำแม่
อืมมันมีเสียง
เอาอันใหม่ดิล่ะลูก
ผมมาละกัน สูบได้ อืม
อันนี้
มีของแพง
โอ
แม่เลย้แพง
นี่แหละครับว่าจะกินข้าวก็เลยบ่กินกินแนวสดร้อนๆนี่แหละ วางเลยครับ
ของพ่อ
อ่า นะครับ เนี่ยมะระเนี่ยมะระ
ยุมยุมมาลงให้นะ
มาละบ่ มันขมดิ
เพราะมัน มันขุ่นเอามา
แซ่บลูกแซ่บ
เอามาอีก เดี๋ยวเราไปขาข้าว
ใส่มะระด้วยแซ่บ แล้วพอปรุงรส
เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะ แต่เผ็ดแท้ อือกินแบบพริกไหม หนูต้องใส่น้ำปลาอีก
แม่ลืมใจอ่ะ
ไปเสร็จแล้ว มาถึงแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวของเรา
อันนี้คือถ้วยอ่ะ
อุ้ยแม่ลืมแพงลืมเกี่ยว โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ มากินข้าวน้ำกันเด้อข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงหนูเตรียมตัวเดินทางกลับโกสุมพิสัยแล้วนะคะ
อย่างแหง
บ๊ายบาย